ใครที่ถือ LTF อยู่ผมแนะนำให้ขายให้หมดเลยนะครับ และ SSF จะเป็นเหมือนกันไหม เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งละกันนะครับสำหรับใครที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วย้อนเวลาไปเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ได้มีการซื้อลดหย่อนภาษีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า LTF นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครที่ถือกอง LTF อยู่นะครับ น่าจะต้องอายุประมาณแถวๆเลข สาม เหมือนผมแล้วแน่ๆเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในคำแนะนำที่ผมจะบอกกับทุกคนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ นั่นก็คือใครที่ถือ LTF อยู่หรือมี LTF อยู่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ขายออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเหตุผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆร้อยเรียงเรื่องราวให้ฟังนะครับ เรื่องแรกเลยครับ LTF เนี่ยเป็นกองลดหย่อนภาษีที่อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษนะครับ ซึ่ง LTF เนี่ยเงื่อนไขของเขาก็คือเราจะต้องถือลงทุนอย่างน้อย เจ็ด ปีปฏิทินนะครับ ซึ่ง LTF เนี่ยได้หมดอายุปีสุดท้ายนะครับคือปี หกสอง นะครับ ถ้าเกิดทุกคนนับจริงๆก็คือ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด นะครับ นั่นหมายความว่าพอเราเข้าปี หกแปด แล้วเนี่ย LTF ที่ทุกคนถือนะครับครบสิทธิภาษีและสามารถขายได้ตามเกณฑ์ของสรรพากรเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ผมว่าควรขายทิ้งให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันครบเงื่อนไขแล้วนั่นเองครับ ทีนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนไปเปิดพอร์ต LTF ดูเนี่ยน่าจะต้องตัวแดงเหมือนผมแน่ๆเลยถูกไหมครับ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่างี้รอให้มันกลับมาเขียวนิดๆหรือว่าแรงแดงน้อยกว่านี้แล้วค่อยขายดีหรือเปล่า ผมจะบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับว่าอย่ารอครับ แม้คิดว่าในอนาคตตลาดหุ้นไทยจะกลับมาก็ตามนะครับ แต่ผมคิดว่าการขายก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่านะครับ ถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า LTF เนี่ยเป็นกองที่อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษนะครับ คนที่ซื้อ LTF ก็คือต้องการซื้อเพื่อลดหย่อนภาษี ถ้าใครไม่ซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ LTF ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่ากอง LTF เนี่ยในช่วงที่มันยังอยู่ภายใต้กฎหมายและสามารถซื้อได้นะครับ กองมันจะขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เมื่อมันมี LTF ครบอายุตามปีไล่มาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแรงขายออกมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมีกลุ่มคนที่ขาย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 ออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการแบบนี้ครับว่าถ้าทุกคนเป็นเจ้าของกองทุนหรือเป็นผู้จัดการกองทุนที่กินค่าธรรมเนียมจากการบริหารกองทุนนะครับ กองทุนกองหนึ่งเหลือประมาณสัก สองพัน ล้านนะครับ อีกกองหนึ่งมูลค่า สามหมื่น ล้านอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ สองพัน ล้านมันก็เท่ากับ ยี่สิบ ล้านถูกไหมครับ แต่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ สามหมื่น ล้านมันเท่ากับ สามร้อย ล้านนะครับ รายได้ต่างกันคนละแบบเลยนะครับ ดังนั้นโดยลักษณะการทำธุรกิจของบลกับบลจเขาเนี่ยเขาจะมีการออกกองทุนเรื่อยๆเพื่อมาจับเทรนด์ตลาดหากองใหม่มาดึงดูดเม็ดเงินนักลงทุนอยู่แล้วนะครับ ให้ทุกคนคิดง่ายๆครับว่ากองหนึ่ง สามหมื่น ล้าน กับกองหนึ่ง สองพัน ล้านเนี่ยถ้าเป็นเราเราอยากทุ่มทรัพยากรเข้าไปบริหารจัดการกองไหนมากกว่ากันครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นผม สามหมื่น ล้านน่าสนใจมากกว่านะครับ ดังนั้นหมายความว่ากองใหม่ๆที่ออกมาแล้วมีมูลค่ากองใหญ่ๆ สามหมื่น สี่หมื่น ล้านนะครับ เปรียบเทียบกับ LTF ที่มีแต่ขนาดเล็กลงเล็กลงไม่มีเงินใหม่เติมเข้าไปแน่ๆเนี่ย แน่นอนครับว่าทรัพยากรมันก็จะไปอยู่กับกองใหม่ๆมากกว่า นั่นเลยเป็นเหตุผลครับว่า LTF เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ถ้าภาษาบ้านๆก็คือลูกเมียน้อยครับทุกคนมันจะได้รับความสนใจน้อยหน่อยไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูแลเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะปรับพอร์ตตามรอบไม่ได้พยายามเอาชนะตลาดมากนัก บริหารไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องแทนแล้วเขาก็ทุ่มทรัพยากรไปที่กองใหม่ครับซึ่งเรื่องนี้คือ fact นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนไปลองดูเอาไป source ใน Morningstar ก็ได้ใน Wealth Magic ในเว็บที่จัดอันดับกองทุนสยามชาร์ตก็ได้นะครับทุกคนจะเห็นเลยว่าถ้าไปวัดเทียบ performance ของกองทุนที่เป็นหุ้นไทยนะครับเพราะว่าอย่าง LTF เนี่ยเขามีกฎหมายว่าต้องลงในหุ้นไทยอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นมันคือกองหุ้นไทยเนี่ยถ้าทุกคนไปเทียบกองหุ้นไทยทุกคนจะเห็นเลยว่า top สิบนะครับไม่มี LTF สักกองเผลอๆผมว่าลากไป top สามสิบยังไม่เจอ LTF สักกองเลยครับดังนั้นถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่คิดว่าหุ้นไทยจะกลับมาในอนาคตหรือว่ารอ rebound ก็ตามเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าให้ขายแล้วไปซื้อกองทุนหุ้นไทยอื่นที่มัน active อยู่ที่ performance ดีๆติด top สิบเนี่ยยังมีโอกาส rebound กลับมาได้มากกว่าเลยนะครับเพราะว่านอกจากว่ากองเขาจะแบบเป็นกองในหุ้นไทยที่ performance อาจจะไม่ได้ดีมากอยู่แล้วเนี่ยแล้วกองเขาก็แบบเหมือนตามตามรูปตามรอยไปเรื่อยปรับพอร์ตตามรอบไปเรื่อยๆครับมันก็เลยทำให้ไม่เกิดผลตอบแทนส่วนต่างแถมยังโดนค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ไปอีกนะครับมันก็เลยทำให้ LTF อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีณเวลานี้เลยครับ ทีนี้ครับมาดูเหตุผลอีกฟากหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่เลยว่า LTF เนี่ยมันต้องลงทุนหุ้นไทยอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหลักการในการเลือกลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับไม่ใช่ว่าแค่ผู้จัดการกองทุนต้องเก่งนะครับแต่เราฐานะคนที่เป็นผู้ลงทุนเนี่ยเราต้องเลือก benchmark เลือกดัชนีเลือกนโยบายการลงทุนที่มันเป็น uptrend ขาขึ้นในระยะยาวได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าใครติดตามการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนจะเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยครับหุ้นไทยไม่เซ็กซี่แล้วก็ไม่ดึงดูดเลยครับดังนั้นถ้าเกิดจะพูดด้วยเหตุผลจริงๆว่าทำไมหุ้นไทยไม่เซ็กซี่เนี่ยผมว่ามันมีหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองที่ตอนแรกเราคิดว่าตั้งแต่เดือนสิงหาหลุด พันสามร้อย ไปเด้งขึ้นมา พันห้าร้อย แล้วก็ย่อลงมา ต่ำหลุด พันสี่ร้อย ไปแล้วเนี่ยครับการเมืองพอเขาแถลง เก้าสิบ วันผลผลการผลการดำเนิน เก้าสิบ วันของรัฐบาลมาก็ไม่ได้มีอะไรว้าวนะครับแล้วก็ยังมีแรงขาย LTF ออกมานะครับแล้วก็สภาพคล่องตอนนี้เศรษฐกิจไทยก็น้อยครับทุกคนเศรษฐกิจมันไม่ดีสภาพคล่องก็น้อยนะครับแถมดอกเบี้ยสูงหนี้ครัวเรือนสูงในเศรษฐกิจไทยมันก็จะหมุนได้ยากครับแล้วก็ถ้าเอาจริงๆคือหุ้นไทยเองก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมในอนาคตอย่างที่ตอนนี้ผมเชื่อว่ามันเป็น the แบกของโลกเลยครับก็คือพวกหุ้น tech โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น เอ ไอ นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าหุ้นที่ performance ดีๆเนี่ยอยู่ในกลุ่ม เอ ไอ หรือมีความเกี่ยวเนื่องกับ เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะมองหุ้นไทยจริงๆเนี่ยเราจะมีแต่แบบ เอ ไอ หางแถว tech หางแถวพวกทำ Data Center ไม่ได้เป็นแบบ NVIDIA ไม่ได้เป็นแบบกลุ่มบริษัทที่พัฒนา เอ ไอ โดยตรงนะครับแต่เราจะเป็นธุรกิจเสริมนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นผมแอบพูดชื่ออย่างที่ผมลองตามๆอย่างเช่นพวก Gulf Energy ก็มีทำ Data Center นะครับเอ่อ Delta ก็มีนะครับ เอ ไอ เอส Advance นี่ก็มีกลุ่มพวกนี้ครับก็จะเป็นกลุ่ม tech หางแถวที่อาจจะพอเป็นอาจจะไม่ได้แย่มากนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เทรนด์ของ เอ ไอ ตรงๆเพราะทุกคนดูกราฟราคาหุ้นที่ขึ้นมาจริงๆอย่างกลุ่มพวกสามตัวที่ผมพูดไปในไทยเนี่ยมันก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ NVIDIA หรือกลุ่มที่เป็น เอ ไอ โดยตรงเนี่ยผมบอกเลยครับว่าแบบ <laughs> คนละลีกเลยครับทุกคนกลุ่ม เอ ไอ โดยตรงอ่ะ performance ดีกว่าเยอะมากๆนะครับ ด้วยเหตุผลเนี่ยแหละครับหุ้นไทยเนี่ยเราจะมองได้เลยว่า growth ทางเศรษฐกิจมันก็ต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเราก็สู้ไม่ได้ถูกไหมครับเรายังพึ่งพาส่งออก เอฟ ดี ไอ ก็หายนะครับแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของโครงสร้างรายได้แล้วก็ยังมีเรื่องของคอร์รัปชันที่เราก็พูดกันได้เต็มปากครับว่ามันมีแน่ๆแต่ว่ามันยังไม่ถูกแก้ไขนะครับดังนั้นภาพรวมต่างๆเลยครับในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น influ หรือนักลงทุนชื่อดังเนี่ยเขาก็บอกเลยครับว่าไปลงทุนต่างประเทศเถอะมีประโยชน์กว่าเยอะเพราะว่าบริษัทในไทยเนี่ยเขาเราเก่งเฉพาะในไทยจริงๆนะครับทุกคนเราบริษัทที่เติบโตมาได้ตลอด สามสิบ ปีอย่างต่อเนื่องเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นบริษัทที่กฎหมายเอ่อที่ผูกขาดโดยกฎหมายจากทางภาครัฐเลยเราไม่ได้แบบว่าเก่งโดยการแข่งขันเลยนะครับเพราะว่าทุกคนลองไปดูหุ้นไทยจริงๆอ่ะ ขอสักหนึ่งตัวถ้าใครนึกออกนะครับว่าไปลงทุนต่างประเทศแล้ว success ได้ผลกำไรกลับมาที่บริษัทแม่บ้างครับโหผมนึกไม่ออกเลยครับว่าใครที่มันแบบ success แล้วแบบปังเปรี้ยได้ขนาดนั้นนะส่วนใหญ่แล้วก็คือก็จะเก่งแค่ในไทยเท่านั้นเองดังนั้นการที่เราลงทุนในหุ้นนะครับหุ้นที่ขายของแค่ให้ในคนไทยผูกขาดแค่ในคนไทยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับลงทุนหุ้นโลกนะครับขายของให้คนทั้งโลกเนี่ยผมว่ายังไงการลงทุนขายของกับคนทั้งโลกเนี่ยมันก็น่าสนใจมากกว่าแล้วก็รวมถึงช่องทางในการลงทุนไปลงทุนในต่างประเทศนะครับต้องบอกเลยครับว่าปัจจุบันตอนนี้มันเปิดกว้างมากกว่าในอดีตมากๆไม่ว่าจะเป็น ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ กองทุน Fund of Fund กองทุนที่เป็น Passive Fund ค่าธรรมเนียมต่ำๆมันก็มีให้เราเลือกลงทุนนะครับแล้วรวมถึงจะเป็นพวกโบรกเกอร์ที่เป็นแบบ Interactive Broker ต่างๆที่สามารถซื้อหุ้นนอกได้โดยตรงแลกเงินในแอปได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากๆครับดังนั้นภาพมันจะไม่เหมือนเมื่อเจ็ดถึงสิบปีก่อนที่แบบหุ้นไทยน่าสนใจมี growth สูงเอ่อถ้าเลือกลงทุนต่างประเทศอย่างผมเมื่อประมาณสักประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วผมลงทุนต่างประเทศเนี่ยครับเคาะหนึ่งไม้ถ้าจะให้คุ้มค่าธรรมเนียมต้องเคาะประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับซึ่งมันใช้เงินเยอะมากๆในการเข้าไปเปิดพอร์ตต่างประเทศถึงจะคุ้มค่าธรรมเนียมแต่เดี๋ยวนี้โหเคาะห้าร้อยพันหนึ่งก็เคาะได้นะครับดังนั้นภาพมันเลยเปลี่ยนไปครับทุกคนก็เลยไม่ได้แบบแนะนำว่าจะต้องเป็นหุ้นไทยเท่านั้นเพราะว่าโอกาสการลงทุนมันอยู่ข้างนอกมากกว่านั่นเองครับ และทีนี้ครับมันก็จะเกิดคำถามในแบบเดียวกันครับว่าแล้วไอ้ SSF ที่เป็นกองทุนลดหย่อนภาษีเหมือนกับ LTF ที่เพิ่งหมดอายุไปเมื่อ หกเจ็ด เนี่ยจะเป็นอนาคตหรือชะตากรรมเดียวกันแบบ LTF หรือเปล่านะครับผมบอกกับทุกคนตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับว่าผมว่ายากมากๆที่จะเป็นเหมือน LTF นะครับถ้าเราเลือกลงทุนได้อย่างถูกตัวนะครับด้วยอย่างแรกครับนโยบายการลงทุนของ SSF เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากกว่า LTF อย่าง LTF เนี่ยกฎหมายเขาบอกเลยนะครับว่าต้องลงทุนหุ้นไทยอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจจะเป็นตราสารหนี้ได้ก็เป็นกองผสมที่มีหุ้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับแต่ว่า SSF เนี่ยนโยบายการลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้แค่อยู่ในหุ้นไทยครับมันลงทุนอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับว่ากองทุนน่ะเขาจะไปเลือกลงทุนอะไรเลยก็ตามได้หมดเลยหุ้นไทยหุ้นนอกหุ้นต่างประเทศตราสารหนี้ทองคำน้ำมันมีให้เลือกลงทุนหมดนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่ลงทุน SSF อยู่แล้วกลัวนะครับว่าแบบเออเดี๋ยวพอกองมันขนาดเล็กลงเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่สนใจเหมือน LTF หรือเปล่าผมแนะนำเลยนะครับว่าปัญหานี้แก้ได้ครับให้ไปเลือกกองทุน SSF นะครับที่มีนโยบายลงทุนแบบ passive fund ในกองทุนที่เป็นแบบ passive พวก อี ที เอฟ ต่างๆพวกกองทุนต่างๆเนี่ยมันสามารถช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ครับว่าในกรณีที่เราเลือกกองทุนแบบ active ไปเนี่ยแล้วผู้จัดการกองทุนไม่ได้ดูแลเหมือนเดิมแค่ปรับพอร์ตตามรอบและกินค่าธรรมเนียมไปเนี่ยครับถ้าเราเลือกแบบ passive มันจะหมดปัญหาตรงนี้ครับเพราะเขาใช้ระบบใช้อะไรต่างๆเนี่ยมาปรับตามดัชนีเนี่ยเราไม่มีความเสี่ยงเรื่องผู้จัดการกองทุนไม่สนใจเลยนะเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันต่ำมากอยู่แล้วเขาไม่สนใจอยู่แล้วครับแค่ปรับตามดัชนีเท่านั้นเองและค่าธรรมเนียมมันก็ต่ำด้วยตัวมันเองอยู่แล้วดังนั้นผมก็แนะนำเลยครับว่า SSF ไม่ใช่ภาพแบบนั้นแน่นอน แต่ว่าในกรณีที่เราต้องถือ สิบ ปี มันไม่ใช่แค่ เจ็ด ปีปฏิทินนะครับ ใน สิบ ปีนี้นะครับแน่นอนว่าทุกๆ ปีนะครับเราควรกลับมารีวิวกองทุนของเราเสมอนะครับว่านโยบายการลงทุนที่เราไปเลือกลงทุนเนี่ยหุ้น tech ก็ตามอินเดียเวียดนามจีนก็ตามเนี่ยมันยังดีในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าภาพยังเหมือนเดิมผมว่าถือต่อได้ แต่ถ้าเกิดมุมมองการลงทุนเปลี่ยนเกิดเรามองแล้วว่าโอ้โหอินเดียอาจจะไม่มาแล้วไปจีนดีกว่า เราก็ควรสั่งสวิชกองทุนนะครับจาก SSF ที่ลงทุนในอินเดียไปจีนแทนอะไรแบบนี้ก็สามารถเป็นทางเลือกที่ช่วยบริหารพอร์ตได้นะเพราะว่าซึ่งการลงทุนไอ้ว่าลงทุนระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าวางเงินวันนี้แล้วไปเจอตอนแก่เลยนะครับแต่มันต้องมีการติดตามการลงทุนทุก หก เดือนทุก หนึ่ง ปีเรื่อยๆเพื่อให้พอร์ตมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะสามารถพูดได้เลยนะครับก็คือ LTF ผมว่าเกือบผมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับไม่มี fund of fund เลยครับส่วนใหญ่แล้วก็เอาเงินมาแล้วไปลงทุนในตลาดหุ้นไทยเองเพราะว่าทุกคนลองคิดดูว่าบลจไทยจะลงทุนหุ้นไทยต้องไปลงทุนผ่านกองทุนอื่นเนี่ยโอ้โหผมว่าเสียรังวัดเสียเสียเครดิตเหมือนกันนะครับดังนั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว LTF เนี่ยเขาก็จะลงทุนเองโดยตรงทั้งนั้นเลย ซึ่งมันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับถ้าเกิด SSF ส่วนใหญ่ถ้าเราไปลงทุนต่างประเทศนะครับเขาจะลงทุนเป็น Fund of Fund หรือเป็น ETF พวกเนี้ยมันก็จะหมดความเสี่ยงเรื่องการคัดเลือกหุ้นของผู้จัดการกองทุนไปด้วยนะครับมันก็เลยความเสี่ยงผมว่าค่อนข้างต่ำกว่า แต่ว่าย้ำอีกครั้งว่าเราต้องติดตามการลงทุนทุกๆ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าถามผมเนี่ยไอ้ SSF ที่หมดอายุไปใจผมเองอยากให้เขาต่ออายุเหมือน LTF อีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าการลดหย่อนภาษีมันน่าจะมีทางเลือกมากกว่าแค่เหลือแค่ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าไทย อี เอส จี นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าด้วยปริมาณเม็ดเงินที่สามารถซื้อลดหย่อนได้เนี่ยมันน้อยลงหรือเปล่าสำหรับผมแอบคิดว่าอาจจะไม่ได้น้อยลงนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้มันแยกเป็น สอง ก้อนอยู่นะครับก็คือไทย อี เอส จี สามแสน แล้วก็ก้อนเกษียณใหญ่ห้าแสนเนี่ยซึ่งมันจะรวม SSF อาร์ เอ็ม เอฟ ประกันชีวิตบำนาญกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนสงเคราะห์โรงเรียนเอกชนไอ้ก้อนเนี่ยครับห้าแสนบาท ซึ่งมันตัด SSF ออกไปเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ยังสามารถซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้อยู่นะครับซึ่งถ้าถามผมเนี่ยถ้าอยากวางแผนเกษียณหรือว่าวางแผนการเงินจริงๆเนี่ย อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรลงทุนก่อน SSF อีกนะครับดังนั้นผมว่าไม่ต้องกังวลเลยถ้าเราเป็นคนที่มีวินัยการเงินและรู้อยู่แล้วว่าเงินก้อนนี้เก็บเพื่อเกษียณจริงๆเนี่ยเราสามารถมองทางเรื่องเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้นโยบายการลงทุนของบลจต่างๆเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อกองทุนเนี่ยเขาก็จะออกคลาสต่างๆที่เป็น SSF ด้วย อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยไม่ว่าจะซื้อ SSF หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมว่าได้กองเดียวกัน performance ไม่ได้หนีกันมากครับดังนั้นผมว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับคนที่วางแผนการเงินอย่างถูกต้องแล้วก็เก็บเงินเกษียณจริงๆจังๆแล้วกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเชียร์ว่า LTF ถ้ามีอยู่ขายเถอะครับ ถ้าคิดว่าหุ้นไทยจะมาต่อก็ขายไปกองทุนหุ้นไทยที่มัน performance ดีๆ เจ๋งมากกว่าดีมากกว่า แต่ถ้าใครมองว่าหุ้นไทยไม่ work แล้ว LTF ยิ่งไม่ควรถือเลยครับ ควรมาซื้อกองทุนหรือว่าจะซื้อลงทุนหุ้นโดยตรงผ่าน ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยแล้วหวังผลตอบแทนในอนาคตอีก ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยผมว่าอนาคตสดใสมากกว่ากันเยอะเลยครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้วครับเผื่อผมจะมีไอเดียหรือว่าแบบมีจุดประกายแล้วอยากกลับมาถือหุ้นไทยมากขึ้นนะครับยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Money Buffalo ไปด้วยนะครับไว้ผมจะหาเรื่องราวสาระการเงินเคล็ดลับทางการเงินดีๆแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ